ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเปิดรับสมัครรปภรถไฟฟ้าประจำสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน รายได้อยู่ที่ 529 บาทถึง 584 บาทต่อวันนะครับ ก็ในคลิปนั้นเนี่ยก็ลืมแจ้งกะการทำงานนะฮะแล้วก็ลักษณะงานเป็นยังไงนะฮะ ก็ก่อนที่จะมาฟังนะฮะก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆ และหน่วยงานใหม่ๆ จากทางผมนะครับ ก็กะการทำงานของรปภประจำรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะฮะก็กะเช้าจะเข้างานตั้งแต่7โมงเลิก1ทุ่มกะดึกเข้า1ทุ่มเลิก7โมงเช้านะครับทำงาน 6 วันหยุด 1 วันต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนกะทุกสัปดาห์นะฮะ แล้วก็ลักษณะงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็รับรปภหญิงนะครับ ประจำรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะฮะ ผู้หญิงเนี่ยส่วนมากนะฮะก็จะประจำตามจุดต่างๆนะครับแล้ว